อ่ะ
เดี๋ยว
อันนี้ให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น้องๆสอนพี่เขาหน่อย
ทาง นี่เลื่อนเอาไว้อยู่ก่อนแล้ว
โอ้
อื
แต่ว่า
ม
อันอยากปัดออกนะ
พี่น้องสวัสดีค่ะ
ไป นะ ไทยออกนะ
อาด
ไปทำเลย
ขายแมคโครได้มานั่งอยู่หน้าร้านอยู่เนาะ
เปลี่ยนบรรยากาศครับพี่น้อง
เป็นบรรยากาศมาจีบสาวโทรศัพท์
จีบสาว iPhone ครับ
แวะร้านนี้เพราะว่าหยัง
สาวงามครับสาวงาม
สาวงาม
ไปคือสวย
ขายอั่น ขายแมคโครพี่น้องมาซื้อโทรศัพท์มื้อนี้
หนาว
ถ้าเห็นหน้าไปโพอยู่ในรถแมคโครก็บ่ต้องแปลกใจ
ขออันอยู่เลยนะ
สิจ้างไปขับแมคโครอยู่นี่
เอาไปเบิ่งครับพี่น้องว่า ภาพสิชัดขึ้นบ่ครับ เปลี่ยนแนวใหม่นะครับ
เปลี่ยนเครื่องมือหากิน
เปลี่ยนเครื่องมือใหม่
เอาไผสนใจอยากได้โทรศัพท์งามๆก็มาเด้อ
ใส่ iPhone ครับพี่น้อง ครั้งแรกที่เคยใส่ iPhone ด้วยเนี่ย
จ้าไอโฟนเช้าด้วยจ้าไอโฟน
พี่น้องเอาโฆษณาให้เราด้วย
อันเห็นภาพชัดขึ้นนี่แสดงว่า
แฟนค่ะสถิติมาสดใส
โอเค
อืม ต้องงามขึ้นละเนาะมาซื้อใหม่อย่างดีเนาะต้องภาพต้องชัด
ครับภาพชัดๆงามๆคือขายด้วยครับ
อ่า
เนี่ย
มาเด้อค่ะมาซื้อร้านนี้ล่ะเพิ่นบริการดีอยู่นี่
บริการทุกระดับประทับใจ
เดี๋ยว ติดต่อเราไปขับแมคโครให้อยู่นี่
เตรียมหาเครียดเลย
เด้อ
เครียดโต๊ะหรือสิละ
ลมตกแล้วว่าสิว่า
ค่ะ
ก็จะเป็นขายโทรศัพท์แบบมือเดียวก็ขายได้50,000
แม่นเจ้าของหน้าดำหน้าแหล่อยู่
ขายเครื่องขายว่าท่านพ่อชั่วโมงอยู่ได้50,000แล้ว
ว่า พี่ อันนี้คือรายรับเด้บ่เป็นกำไร
ถามก่อนราคาเครื่องมาเท่าใดติ
หามุมก่อนมันส่งหมดมืด เออท่านี่
ขายโทรศัพท์
วันนี้เปลี่ยน
ครึ่งชั่วโมงได้เกือบ50,000แล้ว
วันนี้เปลี่ยนสถานที่ค่ะ
เป็นสถานที่มาตากแอร์เนาะ
งานครับพี่น้องเนี่ย
วันนี้หยุดงานมานั่งตากแอร์
พี่จำรหัสแมวได้บ่ก่อน ได้บ่
วันนี้ให้ฟรีสไตล์วันนี้ให้มันจีบสาวขายโทรศัพท์เด้อค่ะพี่น้องเด้อ <laughs>
อะไรกันอุดรนี่บ่
เปลี่ยนมือถือใหม่ค่ะ
อ๋อ
เครื่องเก่ามัน ถ่ายบ่รู้เรื่องพี่น้องก็ว่าเวียนหัวพี่น้อง ถ่ายแกว่งไปแกว่งมาภาพบ่นิ่ง
อย่างแรกเลยก็ต้องมีความแต่ว่าถ้าใน
ก็เลย
iPhone ก็ โน้ต
ศึกษาข้อมูลค่ะ ใช้ Apple เด้อค่ะบาดทีนี้
พี่จะบ่เข้าไปลบมันดอก
อยู่ในรถบ่ต้องลบดอก
แม่น เพราะว่าบ่ได้มันบ่แม่นแอปที่เราเข้าดู
เคยใช้แต่ Android บัดนี้ใช้ Apple
ลอง
<laughs> ศึกษาใหม่ก่อนนะ
ซัมซุงเขาใช้มาหลายหลายปีพี่ยังบ่เข้าใจนำเพิ่นได้เลย ว่าบ่ได้ใช้บ่ได้มันบ่คือผู้ขายโทรศัพท์เนาะ ขายโทรศัพท์นี่เก่งอีหลีครับ
อ๋อเก่งแหล้วเนาะ
เป็นทุกอย่าง
หัวคอมพิวเตอร์อีกต่างหาก
คันซั้นเพิ่นก็บ่ขายได้เนาะ
อืม
เราผู้ใช้นี่เรา บ่รู้ตอบอิหยัง
ซื้อเครื่องใดเกาะ
เนี่ยนะคะ
ซื้อเครื่องใด
เพื่อนจ้ะ
อยากรู้หยังก็ search หาใน Google เอาเด้อ
ทำอะไรได้บ้างมันบ่รู้
นี่มาดูก่อน
เอาโหลดมาเบิ่ง
ขอเฟซก่อนบ่ เฟซก่อน ขอไปก่อนก็ได้จ้ะไปไป นี่เด้อ
อ่ะ อันนี้ให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น้องๆสอนพี่เขา
ข้าง
ข้าง
หน่อย <chuckles>
นี่นี่เอาเลื่อนเอาอันนี้ออกแอป
โอ
อ้ืม
แต่ว่าขันอยากปัดออกนะแอปเลยที่จะปัดตอนเกมก็คือปัด
ใช้ iPhone ครั้งแรก
มัน หัดใช้ iPhone ครั้งแรกครับ
บ่ทันใช้
แม่นเปิดเบิ่งไหม
ต้องให้น้องๆสอนครับ
เออปัดไปปัดมา คือเป็นปุ่มเป็นหยังที่ว่าเฮาเบิ่งแชทเบิ่งหยัง
เห็นบ่พี่ต้น
ปัดขึ้น
พี่ต้นอยากได้บ่
ถ้าจะออกจากนั้นนี่
พี่ต้นไปนั่งอยู่ตรงนู้น ไอ
แล้วเขาแชทไปเขาแชทปุ๊บแล้วเขาอยากออกจากแชท
พี่ต้นเอาไหม เอาจากเครื่องไหม
เอาใส่
แม่จ๋าปัดออกเลย
ปัด แล้วที่เขาไปแอปอันนี้พี่ก็กดปัดคือจังสิปัดออกแล้วแต่ว่าเฮ็ดช้าๆ
พี่เขา บ่เคยใช้ iPhone นะ
แม่นบ่เข้าแอปใหม่
เขาเคยใช้แต่ Android ค่ะ
ก็ลองใช้เมีย
เปลี่ยนเข้ามา
ไปบ้านอีโหลดไปโหลดแล้วตั้งเพจ
อืม
ปกติใส่ตัวเพจตัวเดียว
น้องเพิ่นปวดหัวนำแล้ว เจ้าเล่น
แม่น
บ่เป็นนี่
นี่มันจะแนะนำเพจอันที่อยากเขาเบิ่งเป็นเพจ
นี่นี่เด้อยู่ตรงนี้
แอปนี้
บ่แม่นนี่
นี่ไหมอันนี้เป็นน่ารักมันบอกพี่กับกดตรงนี้พี่โปรไฟล์พี่อยู่นี่
ครับมันเริ่มใส่ แต่เก่ามันอยู่พี่เด้ของพี่มันอยู่พี่
เอามันก็ต่างกัน
แม่จ๋ามันอยากลงมาข้างล่างนี่มันลงมาข้างล่างโปรไฟล์พี่แล้วพี่ก็มาสลับพี่
แม่น เป็นหน้าเพจ
นี่
ที่บ่ได้ใช้แอปอันนั้นบ่จ้าตัวจัดการเพจ นี่เด้พี่ก็มีอยู่เดะล่ะบ่เอา
มีอยู่มันเบิดอายุแล้ว
อืม มีเบิดอายุพร้อมบ่
แม่นเขาเซาใช้ตัวนี้พี่ก็บ่รู้คือกัน
บ่แม่นมันบ่รองรับหรือว่า จั่งใดเบิดอายุจั่งใด
ได้อยู่ด้วย ถ้าเขาไม่ได้
มันก็ได้อยู่เดะล่ะ
ได้อยู่แต่ว่ามันแต่กี้มันเบิ่งยอดเงินยอดหยังได้มันเบิ่งบ่ได้มันคล้ายๆกับว่า
อ๋อบ่แม่น ลองเข้า อันนี้ก็โหลดได้เด้อจ้าเวลาสิโหลดแอปก็เข้าไปใน App Store ก็พิมพ์ชื่อแอปที่เราอยากใช้เดี๋ยวมันก็ เวลาเข้า YouTube ก็
น้องเพิ่นสอนเมื่อยแล้ว เรียนรู้ช้าคักช้าแหน่ <laughs>
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ใช้ iPhone ครั้งแรก
อยู่นี่ก่อน เข้าไม่ได้
อนุญาต
เข้าใช้
เรียนรู้อีกนาน
เมลตัวไหนจ้ะที่ใส่ยูทูบนะเมลตัว
อ่ะ
เอาอันผู้นางทางลายอยู่ในขนาดมาทายกันไหน
เอาพี่ต้นพี่ต้นใส่นางดีๆ
หันหน้าไปทางไหน บ่ได้หันหน้าไปทางโน้น
เอา
ขอน้ำบอลหนิว่าขอมาอยู่ก็ได้
เขาเลยเขาเลย ดาวลุงคนใหม่คน
เอา หัวเขาออก หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง หนึ่งสอง ร้อย
พี่แอปเขียนร้านหนูไปเนี่ย เขียนร้าน
มา
จ้าเพื่อเขียนร้านหนูนี่ล่ะเพื่อ ทางให้เองก็ได้ เอาพี่บ่ใหญ่ซิมบ่
บ่
เอาเราสิเล่นเน็ตจั่งใดบัดสิเปิดพาสปอร์ตเอาบ่
ยามนั้นก็เปิด hotspot เอา
ฮอตฮอตฮอต
โอ้ยเนาะ
น้อง
เอา
คนน่ารักเด้ค่ะ
ร้าน iPhone Shop ครับผม มา อุดหนุนครับผม แล้วก็ได้เครื่องใหม่ไปนะครับ
ป๊าดมีฮอด
ครับน้องๆสองคนนะครับให้บริการครับ
ได้
iPhone Shop ครับผม ตึกคอม อุดรธานีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
หาเล่นก่อนก่อนหาเล่นก่อน หาเล่นก่อนกันเด้อ
จะมาตอนไหน
จ้า
ไม่เป็นหรอ
ก็จากเจ้า